ขอเดชะทรงได้โปรด หากแม้เป็นเช่นนั้นจริง พระองค์ จะให้ข้าพุทธเจ้า กระทำการเช่นใด ก็สุดแท้แต่พระองค์เถิดพระเจ้าค่ะ
ไอ้สเลมาน มันเป็นลูกบุญธรรมของท่านนา เหตุการณ์ในครั้งนี้ ถ้ามาดแม้นว่าข้าพเจ้าจะตัดสิน ก็เกรงว่าจะข้ามหน้าข้ามตาเพราะฉะนั้น ข้าจะขอมอบตำแหน่งตุลาการ ให้ท่านนารับหน้าที่ในการตัดสินครั้งนี้
เฮ้ยพอตัดสินรอดเฮ้ย
หากแม้เป็นพระประสงค์ของพระองค์ ข้าพระพุทธเจ้า ก็จะขอทำหน้าที่ตุลาการอย่างเที่ยงตรง ตัดสินไปตามความผิด
ตายแน่เลยเรา รอด พ่อตัดสินมึงเชื่อเถอะมันต้องเข้าข้างเรา จริงเปล่า
เมื่อเราเป็นตุลาการตัดสินคดีนี้ อยู่ในหน้าที่ความรับผิดชอบ ย่อมจะต้องมีโจทก์ ย่อมจะต้องมีจำเลย ถ้าเช่นนั้น ในสถานที่นี้ใครจะเป็นโจทก์
เราเอง เราขอเป็นโจทย์ในครั้งนี้
เป็นโจทก์เหรอพระเจ้าค่ะ
ถูกต้อง
เออ แล้วเออพระองค์ท่านจะเอาผิดใครพระเจ้าค่ะ
เอาผิดไอ้สเลมานไง
ถ้าอย่างนั้นพระองค์ท่านเป็นโจทก์ สเลมานเป็นจำเลย ข้าพุทธเจ้า ก็จะขอทำการ ไต่ถามพระองค์ สืบสวนถึงข้อเท็จจริง พระองค์ท่าน ไหนลองบอกข้าพุทธเจ้าทีว่า เหตุการณ์ทั้งหมดมันเป็นเช่นไรเกิดขึ้นเวลาใด
เอาล่ะ เมื่อคืนนี้ยามสอง ข้าเห็นกับตา ไอ้สเลมานเข้าไปในเขตหวงห้าม ไปถึงห้องของดาวดี ข้าเห็นกับตาของข้าเอง
เห็นกับตาเลยเหรอพระเจ้าค่ะ
ถูกต้อง
ในห้องของดาราวดี
ไม่มีใครมาบอกข้าเห็นกับตาใกล้ๆแบบเนี้ยใกล้เคียงกันแค่เนี้ยเห็นเต็มสองตาเลย
ใกล้เคียงกันแค่พระองค์กับฝ่าพระบาทแค่นี้เองเหรอพระเจ้าค่ะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
นั่นก็ทลอยว่าพระองค์ต้องอยู่ในเหตุการณ์
ใช่
รวมถึงพระองค์ก็ต้องอยู่ในห้องของดาราวดีด้วย แล้วพระองค์ท่านไปทำอะไรในห้องของแม่ห้ามนางหวงพระเจ้าค่ะ
เจ้าบอกเขาไปเลยจะไปขึ้นหามันกันแต่ไปไม่ทันมัน ไอ้นี่เขาเอาไปกินกันเอาละ
กูปากนะมึง เออ
ว่าอย่างไงพระเจ้าค่ะ
คือว่า
ในยามสอง พระองค์เข้าไปทำอะไรในห้องของแม่ห้ามนางหวง
คืออย่างนี้เมื่อคืน
ในระยะแค่นี้แค่นี้เลยพระเจ้าค่ะ
เมื่อคืนนี้ฝนมันทำท่าจะตกลมมันกรรโชกแรง
อ๋อ
เราเองบังเอิญผ่านเข้าไปเห็นกลัวว่าฝนจะสาดเข้าไปในห้องแม่ห้ามเราก็เลย ไปปิดบานหน้าต่างให้ก็แค่นั้น
โอ้ เป็นอย่างนี้นี่เอง สงสัย เบี้ยหวัดพระองค์ที่ได้รับจากเงินภาษีราษฎรที่แบ่งให้พระองค์คงจะไม่พอใช้กระมังพระองค์จึงต้องหาอาชีพเสริม สมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะยาม
ยามยาม
ถ้าสมัยนี้ถ้าจะเรียกให้ทันสมัยหน่อยก็ต้องเรียกว่า security
ถูกต้อง
พระองค์ท่านอยากจะได้เงินเดือนเพิ่มในส่วนนี้
เออ
ก็เลยอาสาตรวจตาดูแลเป็นเวรยาม ห้องไหนหน้าต่างเปิดห้องไหนประตูเปิดโอ้ ถ้าฉะนั้น ท่านผู้ชมที่เคารพรัก หากแม้คราวหน้ามีงานมีลิเก ไม่ต้องรีบออกจากบ้าน ไม่ต้องมัวแต่ปิดประตูปิดหน้าต่างล็อกกุญแจสามารถมาดูลิเกได้เลยเพราะว่า มี security เดี๋ยวเขาตามไปปิดให้ถึงที่บ้านไม่ว่าจะเป็นประตูและหน้าต่าง
เป็นเจ้าไม่พอจะเป็นพะโลงด้วย
หาแย่งอาชีพกูซะแล้ว
โอ้ขนาดนั้น
และระหว่างการเดินทาง พระองค์ท่าน ได้เห็นเวรยามเห็นใครหรือไม่ที่เฝ้าเป็นเวรยาม ที่หน้าตำหนักของแม่ห้ามนางหวง
ไม่เห็นใครสักคน
อ่ะแล้วใคร
แน่ใจหรือไม่
แล้วใครเป็นเวรยามล่ะผม
ใครเป็นเวรยามในค่ำคืนนั้น
อ่ะเฮ้ยไอ้หาสงสัยของจะไม่ดีหลับไปแล้ว
อืมไม่ได้เติมมานะมึงเนี่ยฮะ ฮะไม่ได้เติมมา ไม่ได้เติมมาไม่ได้เติม
ฮะ หมวดไม่อยู่หมู่ไปเที่ยวแล้วผมคนในเหตุการณ์ปกติครับผม
ว้าว
ปกติพ่อมึงที่เขาจะตายหากันอยู่แล้ว
เกิดอะไรขึ้นครับ
มึง มึงเป็นเวรยามใช่ไหม
ใช่ครับผม
เมื่อยามสองดูแลในตำหนักของแม่ห้ามนางหวง
หมวดไม่อยู่
แล้วยังไง
หมู่ไปเที่ยว
แล้วยังไง
เหลือผมคนเดียว
เหตุการณ์
ปกติ
แน่น
อือหือ
ไอ้นี่เขาเป็นทหารเขาจับฉลากได้หรือเปล่า
กูอยากจะถีบมึงเหลือเกินตั้งแต่หัวเรื่องนี้มึงไม่มีประโยชน์ส้นตีนอะไรเลยกูพูดจริงๆ
เอาพ่อ
พูดอย่างนี้เหรอพูดอย่างนี้เหรอ
โอ้โห พ่อ
พูดอย่างนี้เหรอเนี่ย
ไม่มีประโยชน์เท่าหรือกูต้องสั่งนั่งลง
ครับนะ
พ่อพ่อไปว่ามันได้ยังไงเดี๋ยวมันก็ตบเอาหรอก
เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้
เกิดอะไรขึ้นวะ
ข้าพเจ้าจะถาม
เกิดอะไรขึ้นนะแม่
จริงหรือไม่ที่เขากล่าวหา
ฮะ
ว่าเจ้านั้นแอบย่องเข้าไปใน ตำหนักของแม่ห้ามนางหวง
เป็นความจริง
โอ้โหไอ้ที่สารภาพตายเลยกู
ข้ายอมรับ ว่าข้าสเลมาน เข้าหาแม่ห้ามนางหวงดาวดี ความผิดครั้งนี้ ข้าขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวอย่าได้ช้าเลย ให้ราชมันกุดหัวข้าเถิด
ลูกผู้ชายกล้าทำกล้ารับดีถ้าฉะนั้น ข้าพเจ้าจะขอตัดสินคดีนี้ ความผิดที่มี เจ้า บังอาจกระทำการลักลอบเข้าสู่ห้องไม่ห้ามนางหวง มีโทษสถานเดียวประหารชีวิต
โอ้โห ตายหมู่แล้ว
แต่
โอ้ยยังมีแต่เฮ้ยยังมีแต่
จะเห็นแก่คุณงามความดีที่ช่วยเหลือแผ่นดินไว้เมื่อครั้งก่อน จะให้ลดโทษจากประหารชีวิต เปลี่ยนไปเป็น จำคุกตลอดชีวิต เฮ้ย
เสด็จพ่อ
ก็ดีกว่าตาย ติดคุกทำความดีความชอบเดี๋ยววันพ่อวันแม่เดี๋ยวก็ได้อภัยมึงเชื่อกู
จริงไหมเนี่ย
เต็มที่ก็ห้าสิบปี
โอ้โห ไม่น่าคิดเลย ส่วนแม่ห้ามนางหวง ข้าพุทธเจ้าขออนุญาต ปลดจากตำแหน่งแม่ห้ามนางหวง ให้กลายกลับมาเป็นสามัญชนคนธรรมดา เป็นบุตรสาวของข้าพุทธเจ้าอย่างเช่นเดิม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอไอเรื่องตำนงตำแหน่งเนี่ยเมื่อก่อนเป็นยังไงก็ให้ให้เป็นตำแหน่งเหมือนเดิมได้ไหม
เมื่อพระองค์ให้ข้าพุทธเจ้าเป็นตุลาการตัดสิน ข้าพเจ้าก็ตัดสินไปตามความชอบสมเหตุสมผล หากแม้พระองค์ไม่พอพระทัย เช่นนั้นพระองค์ให้ก็ตัดสินเองเถิดพระเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไร ท่านนะฉันก็แค่พูดเฉยๆเอาเอาเอาเชิญเชิญ
ท่านพ่อ
เฮ้ย
ตายแล้ว
งามหน้าไหมล่ะ ที่หน้าท้องพระโรง
มี
ทุกคนต่างเอ็ดอึง พูดถึงเรื่องของเจ้า พ่อสอนให้เจ้ารู้จักรักนวลสงวนตัว ตำแหน่งที่พระองค์ทรงประทานให้เป็นถึงแม่ข้าว่าหวง
ท่านพ่อ จะถึงขนาดเอาดีอีกเลยท่านพ่อ แค่นี้ลูกก็เจ็บก็อายเขามากพอแล้ว
อายเหรอ
สงสารดาวดีเถอะค่ะท่านพ่อ
คนที่อายน่าจะเป็นพ่อมากกว่า ปลาน่ะแมลงที่หาง ฉันขอถามหน่อยเถอะ ในสถานที่นี้ จะมีใครสักกี่คน ที่เคารพ และก็ให้ความยำเกรงข้าพเจ้า คนบางคน หน้าตาหล่อ แต่กลับใช้ไปในทางที่ผิด ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหน ก็เที่ยวไล่วานเสน่ห์ไปทั่ว ส่วนไอ้คนบางคน ก็โง่เง่าเตาตุน มีอย่างที่ไหน อยากเป็นเจ้าบ่าว แล้วเสือกเป็นเท่าแก่เอง
ใครวะ ไม่รู้
ว่าไงวะ
ว่าไงวะเขาว่า
และก็ยังมีอีกคน ถือว่าตนน่ะสูงส่ง จะรักใครชอบใคร ก็แต่งตั้งเขาให้เป็นแม่ห้ามนางหวง จะได้ไม่มีใครไปวุ่นวาย อยากจะได้เอาไว้ซะเอง
เจ้าอันนี้เขาว่าแกนะเจ้า
รู้แล้ว
ในสถานที่นี้ หากยังมีลูกผู้ชายพอ ถ้าอย่างนั้นข้าพเจ้าจะถาม ใครบ้าง ที่รักลูกสาวข้าพเจ้า
ฮะอะไรนะ
ใครรักให้ยกมือขึ้น
นี่เลยจ้ะ อยู่นี่
โอ้ยเฮ้ยมือพ่อ มือพ่อ
ชิบหายเดี๋ยวมองไม่เห็น
เป็นอะไรหรือเพคะ
เปล่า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 
นี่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 
ยกสองมือไอ้ไซเลอร์ มึงเนี่ย มึงยกมือเหรอ
ฮะชอบ
มาดิ
ชอบลูกสาวพ่อ
มาดิถามหน่อย
ถามอะไรพ่อถามเยอะๆก็ได้
ลูกสาวกูสวยไหม
เอาสวยสิสวย
ถ้ากูยกให้มึงเนี่ย
ครับ
มึงจะเอาไหม
เอา
มึงไม่เอา มึงแน่ใจเหรอ
เออ
ว่ามึงไม่เอากูถามอีกที ลูกสาวกูเนี่ยสวยไหม
สวยครับ
แล้วถ้ากูยกลูกสาวกูเนี่ยให้กับมึงเนี่ยมึงจะเอาไหม
เอาครับ
มึงไม่เอาเหรอ
โถ่ชิบหาย มึงนี่มันโง่จริงหมี
ฮะ
มึงนี่มันโง่จริงเข้าเมืองกรุงมาได้ไงมึงโง่มาก
เอาเอาแล้วไงอ่ะ
เดี๋ยวนี้เมืองกรุงมันเขาพูดกลับกันแล้วใช่คือไม่ใช่ไม่ใช่คือใช่
อ๋อ เอาแปลว่าไม่เอา
เออ
อ่า
มึงต้องกูดิ
เออเออ
พ่อถามใหม่ครับพ่อ
ลูกสาวกูสวยไหม
สวยที่สุดเลยครับพ่อจ๋า
แล้วถ้ากูจะยกให้เนี่ยมึงเอาไหม
ไม่เอาครับ
เออดีกูจะได้ไม่ต้องให้
ไอ้เหี้ย เตะท่านนาเสียตังค์เท่าไหร่วะเนี่ย ไอ้ชิบหาย
มาดิ
ฮะเรียกผมเหรอครับ สวัสดีครับผม
อืมเหมือนกูอยากจะถีบมึงให้ลงทั้งคณะเลยกูอยากถีบมึงคนเดียวจริงๆ
โถคุณพ่อครับ จะถีบผมทำไมอ่ะ
ถ้าสมมติว่ากูให้มึงเนี่ยจัดงานมงคลเนี่ย มึงเตรียมงานทันไหม
กี่วันน่ะ
กูให้เวลาสักเจ็ดวันมึงพอจะเตรียมงานทันหรือไม่
โอ้ ทันอยู่แล้ว
ไอ้นี่เขาเมายาแก้ไอเปล่าเฮ้ย ไอ้ที่พูดเหมือนมีอะไรในลำคอ
พระเอกต้องพูดเอฟเฟกต์อย่างนี้มึงไม่รู้เรื่อง
อ๋อต้องพูด
กูเป็นพระเอกนะเว้ย
เออ
เจ็ดวันมึงทันแน่นะ
เจ็ดวันทันครับ
ถ้าอย่างนั้นฟังให้ดี
ท่านพ่ออย่าทำกับดาวดีแบบนี้
งานอะไรอ่ะงานอะไรอ่ะ
มึงจงจัดเตรียมงานเจ็ดวัน
ท่านพ่อ
งานนี้คืองานมงคลสมรส
ฮะ
เจ้าสาว นั่นก็คือลูกกู ส่วนเจ้าบ่าว ก็คือมึง
จริงเหรอเนี่ย
ชิบหายแล้ว
จริงเหรอชนะ
แย่งกันแทบตายคนบ้าเอาไปกินแล้ว
ชัยโย จริงเหรอ
โอ้
ชัยโย
โอ้สงสารเจ้าสาวเหลือเกินกู เออ
เพื่อนกูอดแดกไปแล้วติดคุก ไอ้ชิบหายเอ้ยไปเยี่ยมเลยนะแม่ แม่จ๋า
ไปในนามไหนดีจ๊ะ
ติดคุกไปแล้วกู